วันนี้ฉันขอเชียร์นะคะฮุเร่ฮุเร่ฮุเร่ฮุ
<laughs> แต่ขอเชียร์หน่อยนะครับ
ราฮุราฮุรา
เพราะวันนี้เรามีงาน
ใช่ค่ะ
One Nation One Family ก็เข้าสู่ปีที่
อ่าค่ะ
สิบสาม ของ Nation Multimedia Group อย่างเป็นทางการซึ่งพนักงานเนี่ยรวมถึงครอบครัวของพนักงาน
อืม
ผมต้องบอกว่าเกินกว่า สองพัน คนนะออกมาร่วมกันที่ไบเทคบางนา ซึ่งวันนี้ใครที่ไปงานเฟอร์นิเจอร์แฟร์ข้างๆอาจจะตกใจไปได้
ค่ะ
เพราะทุกคนใส่เสื้อสีสันสดใสอย่างกับหลอดนีออนนะครับ
อืม ใช่มีสีอะไรบ้างเนี่ยมีสีชมพูกับสีเขียวแล้วเห็นแล้ว
สีเขียวแล้วก็มีฟ้าแล้วก็ส้ม และที่ตลกคือสีเราสองคนไม่ได้รางวัลเลยนะ
อ่าค่ะ
ได้ข่าวว่าฟ้ากับส้มได้รับรางวัลเพื่อรวมไปเป็นที่เรียบร้อย
เอาเหรอคะ แหมเสียดายถ้าดิฉันไปนี่อาจจะมีเฮนะ
ใช่ครับ รางวัลลีดดีเด่นหรือเปล่า
ไปดำเชียร์
<laughs> โอเค เรามาดูกันดีกว่า
<laughs> ค่ะ
เพราะว่าวันนี้เนี่ยสาเหตุหนึ่งในการจัดเนี่ยเพราะว่าทางคุณสุทธิชัยหยุ่นเนี่ยทาง big boss ของเราเขาก็ออกมาบอกบอกว่าต่อไปนี้เขากำลังจะตั้งมาตรฐานของคนพัน
ค่ะ
N คนพัน N ก็คือคนพันเนชั่นครับซึ่งก่อนที่เราจะเข้าสู่ยุคของดิจิทัลอย่างเต็มรูปแบบติดตามกับรายละเอียดในรายงานฉบับนี้ครับ
อ่าค่ะ ค่ะ
ปีนี้ครับก็นับว่าครบรอบปีที่ สี่สิบสาม ของ The Nation Group นะครับ ซึ่งแน่นอนครับในทุกๆ ปีเราจะมีการจัดงาน One Nation One Family เป็นการรวมตัวกันของคนพัน N หรือว่าคนพัน Nation ไม่ว่าจะเป็นบุคคลที่ทำงานอยู่รวมถึงบุคคลในครอบครัวทุกคนมารวมกันแล้วก็แสดงพลังรวมกันครับ ก่อนที่ยุคดิจิทัลจะเริ่มขึ้นในปลายปีนี้ วงการสื่อมีการแข่งขันกันอย่างดุเดือด ทุกบริษัทต่างเตรียมความพร้อมปรับทัพเข้าสู่สนามแข่งขัน ทางด้าน Nation Multimedia Group องค์กรสื่อระดับแนวหน้าที่ปัจจุบันเข้าสู่ปีที่ สี่สิบสาม ได้จัดงาน One Nation One Family เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองวันก่อตั้งของบริษัท พร้อมๆ กับพนักงานและครอบครัวจำนวนกว่า สองพัน คน ได้มีโอกาสพบปะสังสรรค์ ทางด้านผู้บริหาร นายสุทธิชัยหยุ่น ประธานกรรมการบมจ Nation Multimedia Group บอกว่า ปีนี้นับเป็นปีที่คึกคักที่สุด เพราะทุกหน่วยธุรกิจมีการขยายงาน ไม่ว่าจะเป็น Print ออนไลน์ อีเวนต์และการศึกษา พร้อมกับเตรียมนำพาคนพัน N เข้าสู่ยุคดิจิทัล
คนพัน N หมายถึงคนพันเนชั่นเนี่ยคือการฝึกซ้อมให้เป็นมืออาชีพ และมีความมุ่งมั่นที่จะฉีกแนวของการทำสื่อ ไม่ว่าจะเป็นหนังสือพิมพ์โทรทัศน์ นิวมีเดีย เพื่อให้เห็นว่าเราเนี่ยเป็นแนวหน้าในการเข้าไปสู่ เทคโนโลยีใหม่ๆ ที่จะรับใช้คนอ่านคนดูคนฟังทั้งหลาย ความพร้อมก็คือว่าจริงๆ เราเตรียมมา เนชั่นตั้งมา สี่สิบสอง ปี ปีนี้ปีที่ สี่สิบสาม เราสอนคนของเราให้ทำทุกสื่อได้ หนังสือพิมพ์ วิทยุ ทีวี นิวมีเดีย โซเชียลมีเดียทุกอย่าง ฉะนั้นคนพัน N ของเนชั่นเนี่ยคือคนที่พร้อมที่จะรับคำท้าทายหรือการท้าทายของสื่อใหม่ๆ ตลอดเวลาครับ เพลงเนี่ยชื่อเพลง We Are the Nation ผิดจากนี้ไม่ใช่เรา ก็คือการที่ให้คนเนชั่นทั้งหมดเนี่ยได้มาหลอมรวมประสานด้วยเนื้อเพลงนี้ ก็คือว่าเรารับใช้ประชาชน เราเป็นตะเกียงส่องแสงนำสังคม เราซื่อสัตย์ทุกข้อความ ก็คือการตอกย้ำสิ่งที่เราทำมาตลอด เพราะว่าเรามีหลักจริยธรรมที่เป็นคู่มือมาตลอด เพลงนี้ก็จะเป็นเพลงที่กระตุ้นให้เห็นว่าเรามีปณิธานคำมั่นสัญญากับสังคม ต้องซื่อสัตย์ต้องตรงไปตรงมา ต้องมีมาตรฐานของการทำสื่อ ฉะนั้นเครือทั้งเนชั่นทั้งเครือเนี่ยก็จะต้องร้องเพลงนี้แล้วก็ ใช้ ชีวิตประจำวันเนี่ยเป็นไปตามเพลงที่เราเขียนขึ้นมา
ทุกๆ สื่อต่างเฝ้ารอเฝ้าคอย เตรียมพร้อมก่อนยุคดิจิทัลจะเริ่มต้นขึ้น แต่หนึ่งในปัจจัยที่มีความสำคัญกว่าแพลตฟอร์มนั้น คือเหล่าบุคลากร ที่จะเป็นแรงขับเคลื่อนผลิตคอนเทนต์คุณภาพเพื่อสังคมต่อไป
แหม่ค่ะ เห็นทางด้านคนพันเอ็นสีชมพูด้วยนะบิ๊กบอสของเราดิฉันสีชมพูเหมือนกัน
<laughs> เมื่อกี้นี้ถ้าเกิดได้ยินคำบอกว่าเขาผลิตบุคลากรหรือผลิตคอนเทนต์ที่ดีเขาอยากจะให้ยกตัวอย่างไปถึงตอนนี้มีหนึ่งในซีรีส์วัยรุ่นฮอร์โมน
ค่ะ อ๋อใช่ค่ะ
ที่เห็นไหมว่าเขาอยู่บนแพลตฟอร์มที่ไม่ได้เป็นหนึ่งในแพลตฟอร์มเอกแต่ว่าเรื่องของเขาก็ส่งผลให้คนจำนวนมากบอกว่าพลาดไม่ได้ล่าสุดเนี่ยเรตติ้งเมื่อวันคืนวันเสาร์ที่ผ่านมาคนดู
ค่ะ
หนึ่งแสนสี่หมื่น คนนะใกล้ๆตัวเลขนั้นพร้อมกันอยู่บนช่องเขาเขาเรียกได้ว่าไม่ธรรมดาครับ
ค่ะ แสดงว่าตรงนี้นะคะ วัดกันที่คอนเทนต์เนื้อหานั่นเองว่าคุณโดนใจผู้ชมมากขนาดไหนนะคะ
ครับ ครับ